สวัสดีค่ะ มาถึงงานแล้วนะคะ นี่ จุด finisher วันนี้มาเร็วมาก เพราะว่ามากับพิธีกรในงาน <laughs> เดี๋ยวช่วงประมาณบ่ายๆเขาจะมีไตรคิดกันนะคะ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศไตรคิดเนาะ เออ เราพาไปดูทางลงน้ำดีกว่าว่าเป็นยังไง แล้วเดี๋ยววันนี้ตอนเย็นๆอาจจะมีซ้อมว่ายน้ำสักรอบหนึ่งรอบละเจ็ดร้อยห้าสิบนะคะ โอเค เดี๋ยวพาไปดูจุดว่ายน้ำกันค่ะ เห็นพี่บูบอกว่า เอ่อ พรุ่งนี้น้ำไม่ลงนะคะ นะ หมายถึงว่า <laughs> ไม่ ไม่ใช่หมายถึงว่าไม่ลงน้ำ หมายถึงว่าน้ำไม่ลด เออ น้ำเต็ม เพราะว่าเคยมาอยู่ปีหนึ่ง คือวิ่งในน้ำเกือบทั้งเลสเลย นี่ อ้าย บรรยากาศดี ถ้าเข้าใจไม่ผิด ว่ายตรงเหรอเนี่ย ว่ายแค่ไปตรงแล้วก็กลับเหรอ ไม่แน่ใจเนาะ เดี๋ยวดูเขาจัดอีกทีว่ายังไง เขาอาจจะวางทุ่นยังไม่ครบเนาะ แต่ดูดิ บรรยากาศโคตรดีเลย เดี๋ยวไว้เย็นๆจะมาลองว่ายน้ำดูนะคะ
ของไว้ที่พี่แอน
สวัสดีค่ะ ผู้จัดงา
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ
น เอ๊ะ
วันนี้เราจะมา collaborate เดี๋ยวติดตามชมเนาะ
โอเคแน่พิธีกรหญิงค่ะ
นี่ขออนุญาตแนะนำตัวครับอันนี้พิธีกรหญิง
สวัสดีค่ะ น้องใหม่แจ้งเกิดในวงการค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
คนเดียวที่ คนเดียวที่ทนผมได้นะฮะ
ทนไม้ทนมือด้วยใช่ไหมคะ
<laughs> สบายตัวมือครับ เดี๋ยวติดตามชมกันนะครับ
โอเค ดูทีมงานเขาทำงานกันนะคะ จะมีไตรคิดนะคะ เย็นนี้ เดี๋ยวจะพาดูไตรคิดกันเนาะ ตอนนี้ก็ดูทีมงานเขาทำงานกันไปก่อน อ่า มารับบิบแล้วนะคะ นี่
รูปสวยๆนะคะ เดี๋ยววันนี้แข่งไตรพิเศษนะคะ รูปอัปโหลดนะคะ ก็หาได้จากแอปพลิเคชัน เอ็ม ที แอล เขาไว้น้ำตาลอ้อย
ไปรับมาแล้วนะคะ อันนี้ก็มีสติกเกอร์เนาะ อันนี้ติดไปแล้ว ติดจักรยาน แล้วก็จะมีติดหมวก ติดกระเป๋าเนาะ แล้วก็จะมี อ่า ปิ๊บติด อ่า สายคาดเอวนะคะ แล้วก็มีชิป ชิปติดข้อเท้า แล้วก็แทททู ติด อ่า ติดแขนนะคะ ถุงต่อมามีขวดน้ำ ขวดน้ำน่ารักมาก น่ารักโคตรโคตร แล้วก็มีโปรตีน โปรตีน เอ่อ แพนโปรตีนนะคะ แล้วก็เป็นหมวกว่ายน้ำในลง standard นะคะ ก็จะเป็นหมวกสีเขียวเนาะ แล้วก็มีกระเป๋า กระเป๋าผ้าน่ารัก อืม Muangthai Triathlon สามร้อยยอดนะคะ โอเค แล้วก็ต่อไปน่าจะเป็น buff เนาะ น่ารักมาก เหมือนกัน เดี๋ยวแกะให้ดู ชื่อ อืม จัดเต็มเลยนะคะ งานนี้ของแจกแบบจุกๆเลย จะเป็นผ้าบัฟ น่ารักมากๆ แล้วก็สุดท้ายแล้วเป็นเสื้อนะคะ ชื่อ เสื้องาน เสื้องานก็น่ารักมากๆ นี่ก็ประมาณนี้เนาะ มีข้างหลัง โอเค แล้วก็มีอันนี้ด้วย เข้างานถ้าไม่มีอันนี้ก็เข้าไม่ได้นะคะ โอเค เรียบร้อย
ไปแล้วนี่ไปแล้ว
ว่ายาวๆได้เลยเหรอ ว่ายาวๆได้เลยเหรอ
ได้ค่ะ ได้ อันนี้บอกว่าเอ๊ะเหมือนขามันถึงเลย ขาถึงอ่ะ
ได้ด้วยได้ไหมอ่ะ
นี่ลงระยะเท่าไหร่ครับ
เจ็ดร้อยห้าสิบ จะปีนจะปีน
นี่ควบเร็วมาก
วันนี้ มาซ้อมแล้วนะคะว่ายก่อนวันจริงนะ เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร แต่ว่าเหมือนว่ายไปแค่ ห้าร้อย เมตรเองเพราะว่ามันเดินได้ยาวๆเลยจ้า พามาเดินอะไรฝนพามาเดินอะไร
ตลาดลงเล หมายถึงลงไปทะเลเลยแล้วก็ไปหาอะไรกินในทะเลน่ะ
ไปจับกินกันเอง
ลากลงไปกินในน้ำใช่ เนี่ยอยากกินอะไรเลือกเอาเลยจ้าสารพัดกิน กินให้ตัวแตกไปเลยเนาะ
<laughs> เดี๋ยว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  นี่ก็นี่ก็จะแตกอยู่แล้วตัวเนี่ย โอ้มีฟองดูนะจ๊ะ
อ่าเล่นไป นู่นแล้วมีฝั่งนู้นอีกนะของนั่งกินเยอะแยะเลยเนาะ ใส่เข้าไปนะมีขนมด้วยมีถาดด้วย เนี่ยของกินเต็มเลย
นี่นี่แค่เริ่มนี่แค่เริ่ม
คอเป็ดสามร้อยยอดนัวมาก
คน คนอื่นทำไมนะ
ไปซื้อของเซเว่นมาทะเลไปซื้อของเซเว่
ซื้อของเซเว่นนั่งกินที่ห้อง
ตายแล้วซื้อ
นอยู่บ้าน
โอ้
ของเซเว่น
ก็กินได้
ยอร่อย
แสดงว่าแต้มเซเว่นอีเลฟเว่นเขาเหลือสินะ ชีวิตเราเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ มันน่ารักมาก
I come running.